สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับแทนมาสค์ไรเดอร์รีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เข็มขัดมาสค์ไรเดอร์ไฟรีเจนนะครับ แต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ เข็มขัดเส้นนี้เป็นของมือสองนะครับ และผมจะมาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขาราคากลางนะครับ แล้วก็อะไหล่นะครับ กรณีสายมันหักมันเสียนะครับ ว่ามันมีหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลย ครับผม ก็ วันนี้จะมารีวิว เข็มขัดรีเจนเป็นเส้นแรกนะครับ ที่ผมจะรีวิว ก็ผมซื้อมาได้สักพักแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสเลยนะ ซึ่งไฟเนี่ยมันถ้าเป็น ดี เอ็กซ์ ก็ค่อนข้างแพงนะ เอารีเจนไปก่อนนะครับ ผมก็สายประหยัดนะ ก็มาดูโทรศัพท์กันนะครับ ก็เป็น แทบจะเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันไม่มีไฟนะครับ ด้านหน้านี้ก็เป็นรูป อของหน้าไฟนะครับ ชิปมันถอดไม่ได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็น รูปโทรศัพท์นะครับของเขา มันไม่สามารถพับเป็นปืนได้นะ ซึ่งตัวเลขก็กดได้นะ แต่ถ้าใช้งานจริงๆ ใช้ได้แค่ปุ่มเดียวนะครับ ปุ่ม Enter นะครับ ก็ด้านบนนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็เป็นตัวเลขหมายเลขนะครับ ที่ใช้แปลงร่าง ห้าห้าห้า แล้วก็ หนึ่งศูนย์สาม ใช้เป็นปืนนะครับ หนึ่งศูนย์หก เป็นปืน อ่า แล้วก็ สองเจ็ดเก้า ยิงรัวนะครับ เรียกสัญญาณก็แล้วแต่ตามนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้แค่ Enter ตัวเดียวนะครับ โอเค งั้นเรามาดูกันด้านหลังนะครับ ก็ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ อ่า สามารถเปิดฐาน เดี๋ยวผมให้ดูฐานนะครับ ใช้ สาม เอ สองก้อนนะครับ ค่อนข้างแข็งนะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับ แต่เสียงเขาจะเบามากๆเลยนะ ไฟเนี่ย เพราะว่ามันเป็นรีเจนนะ เสาสัญญาณนะครับ โอเค ก็ผลิตปี สองพันห้า นะครับ ก็หลายปีแล้วนะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของหัวเข็มขัดกันนะครับ ก็หัวเข็มขัดตรงนี้สามารถขึ้นลงแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแท่นเพื่อ เวลาแปลงร่างนะครับ มันจะไป จิ้มโดนสวิตช์นะครับ เพื่อให้ทำแปลงร่างให้แปลงร่างได้ ก็สายของผมตรงนี้มันหักนะ ผมเลย ติด ซิลิโคนไว้นะครับ ก็ผู้ใหญ่ใส่ไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นเส้นเล็กมาก แต่ว่าถ้าเพื่อนๆโมเอาสาย เส้นอื่นมาใส่ก็ได้อยู่นะ โอเค อันนี้เสียงมันเบามาก ผมจะไม่ติดตั้งนะ ผมจะ มาเสียบแล้วก็เอามาจ่อใกล้ๆดีกว่านะ โอเคครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างสวยนะ เป็นสีแดง โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราลองมาเปิดเครื่องกันก่อนนะ เพื่อนๆได้ยินไหมครับ เสียงเบามากเลยนะ อ่านี้เสียงเปิดเครื่องของเขานะครับ โอเคครับ ก็ เสียงก็มีไม่กี่เสียงนะครับ ก็มีเสียงอ่าเปิดเครื่อง แล้วก็ เสียงโหมด standby แล้วก็ แปลงร่าง แล้วก็เสียงยิงปืนนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผม ลองมายิง อ่า ลองมาแปลงร่างกันนะครับ ครับผม ก็ถ้ายิงปืนใช้พลังก็กดตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะแปลงร่างให้ ครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสียงก็มีแค่นี้นะครับ ของเขาลูกเล่นก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับ ก็สไตล์ Legend นะครับ อีกครั้งนะครับ ครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยว เราไปดูเราไปคุยถึงราคากลางกันนะครับผมราคากลางของเขาก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย นะ ราคาเขาค่อนข้างสูงนะ ซึ่งผมว่าที่ราคาสูงนะบางคนนะ เอาเฉพาะฐานเข้ามา แล้วก็มาโมกับ อ่า โทรศัพท์เขานะครับ ผมก็คิดว่าจะโมแบบนั้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไฟราคาค่อนข้างสูงนะ อยู่ที่ถ้าเป็น ดี เอ็กซ์ เนี่ยพันพันกว่านะครับ จนถึงถ้าครบครบอย่างนี้ก็พันเจ็ดพันแปดเลยนะ แต่ว่าสาย Legend เนี่ยมันจะสั้น ถ้าเพื่อนๆโมก็ต้องต่อสายอีกนะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆเนาะ เพราะว่าลูกเล่นเขาไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แต่ น่าเก็บนะ ไฟน่าเก็บนะ ถึงจะเป็น Legend ก็น่าเก็บเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเสียดายเสียงเบามาก โอเคครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ อาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ได้หาซื้อเข็มขัด Legend มือสองเส้นนี้นะครับ ก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ เล่นให้สนุกตามงบของเรานะครับ โอเคครับ งั้นวันนี้ก็สวัสดีครับ